นอนสบายเลยอันนี้ลูกพ่ออาเลยนอนหลุดเขียนไม่บอหน่นะโอ้มักบ่ลูอมักบ่ฮะนอนแต่เศร้าพูนี่นะบอมักบ่อีหล่ามักบ่เอ้ยสบายบ่ลูกสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับลูกสาวตอนเศร้าเนาะ อ่าเปนอนอเน็นนอนลดเขียนนอนคักติแม่์เมยเจดี <S 2> <S 2> แม่เจดีอ่าฝากมาทางประจอยเป็น<ม>ใส่ซื้อใส่ลาดน,น้อยเพิ่อนปะใส่ปีบี้เพิ่นยอยนอ่นอเนาเนาะเนยว้าเนี่ยขอบคุณทางเมย์เพื่อนเด้อเนาะทางเมย์ย่างไม่เลี่ยงบอก มีเรื่องเนาะเฮ้ยสีตะเกียนให้อีลาน้อยม่ลูกบ่าอีลานอนขักบ่กเบ้ยนอนขักเลยบอเอ้ยฮ้ยเฮ้ยแก้วเงแบบไหนให้ให้สบกเาาเลยนนวันนพระให้ประจองรออเบิ่งเบิ้งแข่งเลยเบิ้งซื้อดนเชนนี้แล้วก็อันนั่นก็ะเม่น mặc vào mặc vào được và mặc vào ý mặc dàn đi Này, được mặc dàn mặc vào đi mặc mặc vào? đi mặc dàn đi mặc mặc dàn đi mặc dàn đi mặc dàn đi mặc mặc dàn mặc dàn đi mặc dàn đi mặc dàn mặc dàn này mặc dàn đi mặc dàn mặc dàn เอ้ยว่ะเอ้ยดูฝากเงินมันซื้อนมนมไม่กองนี่ชิได้อยู่เครื่งเดือนมีสามถุงสองกองอันี่จะสิ้นเดือนในเดือนหนึ่งสองกองนี้นมตูกกระจอกนุ่มมันนี่พี่เขาบ แต่อย่งไดเพิ่นเพิ่นทายสะดวกเนาะลูยตัวนั่นเฮาเคยให้กินตัวนั่นแล้วขับทายเพราะพอมาจิบตัวนี้กัปกตินะเลยถือเพิ่นถือก็ได้ให้เพิ่นกินตัวนี้เลยอันนี้ไอคิวเพิ่นหนึ่งน่ามั้ยอันนี้กัล้านล้านหนึ่งแสนหกสิบพันกิบสองกล่องนี่หนึ่งสิบเดือนสบายดีเนี่ยประจวบสบายดีเดื้อเนาะ ก่อนอื่นก็ไปจอยกอขอบคุณขอบคุณขอกับแม่ละลายเด้อเน,นาะแม่ทั้งสองทานทั้งแม่ชื่อรถเข็นทั้งแม่ตู้ซื่อนุ่มอะไรที่น้องเนาะจอยขอบคุณขอบคุณแม่ทั้งสองเด้อขอให้อยู่ขอให้อยู่ดีนีเฮงเนาะคนเจ็บจะได้คมไข้อย่ามีเด้อขอให้ลำรวยลำรวยแป่มือหนาเด้อเนาะท้าถุกฮะมาห,หาอีลาน้อยมาห,หาอีลาน้อยลูกเพ่อป่ะนี้นนคืนนี้พอมาได้อุ้มเลยลูก พอ,อสบายคืนอพอบอสบายพอบอสบายเมื่อคืนเป็นไข่ถือขิงไข่าาาไข่แล้วโมได้มีแล้วบมไดมีขินไข่แล้วฮัโลโหลเออเมื่อคืนรู้สึกถือขิงไข่กินยานลงไปเลยไข่แน,น <c oughs> ึ่ไม่พอให้พ่อเขียนบ่พอเขียนมาฮักใพอยออมีน่มนะเดนเลาเ วเ่เฮ้ยฮะมาพอุ้ er> มนะเชนาเขีนอยู่หนเพื่อนให้เก็บนไปเขียนกนดยังไงบ้างขีดยังไงก็รับเลยนี่นี่นอนนี่จะเป็นยเงเงนี่ว่าขักัักักัอ่ะคักละขอบคุณเมตุ้ยรายเดอจ้ะเมตู้ั้งสอท่านเนอจ้ะฮะฮะพออุ้มยมะยังอุ้มมะ อาวมาอุ้มเลยนเงียบเองม่อคื้เนาะเงีบ่ได้หอมลูกเนาะอุ้มเลยไหมอุ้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 อมกันอ้นเยฮึฮฮิเข็ดตาเตาโลเนนี่อะไ่อยากลงมาลูกออยี่าไม่อยากลงบ่เฮ้เคิดตาโล่เนี่ยนี่มาลูกได้ลก ไม่ได้อยากดุกได้แม่ก็เข็ยนย่หนาเฮือนนะลบไปลบมาลูกลับแล้วก็มานอนทางก้นนั่งกันลากอะึบมึ๊บนี่หลาทุจ้าลูกทุจราลูกทุจราลูกเห็นอะไรรล่าขอบคุณแม่ตู้ดู ก้อนเมตู้ก็พอตู้ลายๆเลยผ่านเงินมาให้ล่ะซื้อนมเน้อจ้ะไพ่อหน่อยเมตุระตุอยู่ดีไม่แห้งนะวะเหรอเฮ้ยหรอช่วงเนี้ยอีพ่อขอบอุ่ขอบคุณนข้างในค่ะบเลยอ่ะเนาะจัางในก็ขอบบญขอบคุณนะทั้งพ่อกับแม่เนาะอ่าที่ทางเงินมา เสื้อนุ่มเหลาน้อยเนาะหอยจ้าอคยพ่อกแม่ยังจะดีมีแห้งเลยสุขภาพเต็มแข็งใหญ่เยุมันคนยืนฮะเสื้อยางลานน้อยเนาะเ,าส,เ,านนเะสื้อนุ่มลอยทำหนุ่ลูกทั้งลานโดยกะลดเคม็มนี่จะเป็น,อนของแม่อีกผู้หนึ่งทานหนึ่งเนานะอันนี้ก็เป็นเห็นทาง ขา uh, บุญประจอยอุ้มรอบคนก็ได<ฤษ>้สื่อให้อา uh uh หายูกอีหลามากบ่ลูกแต่ว่าเป็นนอนก็นอนพักอยู่ดิแมนนอนย่นนนำไหนกันบรอ,รอ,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 อรบเลยประเภทลูกเจ้าขึ้นรถแม่นรับแม่นก็รถยังก็รับบ่ลูกรถเข็นก็รับรถจักรก็รับบ่รถยังก็รับรถจักรก็รับ รถจักรกลับพาขึ้นเห็นกัล่ะรถใหญ่นี่แป๊บเดียวรถใหญ่นี่ขึ้นพอทีนี่อ้นนอันนี้อือหืออือแม่นบ่แม่นบ่ลูกอ้ยแม่นบ่ก่อแม่นบ่หบ่กินในมน่ะมึงคือยังซําเก่าอยู่แม่มึงบ่กินอยู่ไวๆก็คือบ่ใหญ่เือบ่ลูกบ่ว่ามึงมึงมือบ่แม่ห

ทานเห็ดเกง่งเนอะลุงเนาะนเก่งหมดเนาะมันคั่นเป๊ะเนอะลุงเนาะน้อยยูมน้อยยูสองเดือนไม่นี้วันที่ยังที่นนหกเนาะที่หกเลวเนาะอี่หกเมื้ออี่หกเมื้อสามเดือนอุ้ยเฮ้ยอุ้ยอันประเภทที่เพินพ่นนะเพิ่นคั่มนะเอซี่วะคือคือผู้หายเห็นแบบว่าอัาน ทั้งทั้งเบิร์ดนะเวลาเพิ่นเห็ดเองเนี่ยลุงอธิบายเพิ่นแน่ว่าประจอยถ่ายลองถ่ายแล้วแต่ว่ามันร่มนะคิดประจอยเดืองแบบอะได้บ่แมนจะคายว่านิดหน่อยเพิ่นนห้แอ่ๆแอร์สิแตมันยูทูปเพิ่นบอ่านั่นแมนค่ายว่า YouTube บ่ได้สร้างมาเพิ่นเด็กน้อยแมนอ่าสร้างได้ได้เฮาเอายังไง อันที่ประจอยลงแล้วเป็นยังถึงลบถิมน,นะพี่น้องลงแล้วว่าเมืองอันตัวเอดเพิ่น์นนะเนาะที่เขาสั่งไล่ๆนะมันเป็นตัวเดืองอออแต่ป้าจอยคืดย่านเนาะได้ล,ลบทิมพี่น้องเลยเนาะก็เลยให้เมืองแล้วขามขั้นตอนไปเลยนะถถาเพิ่นไห่นี่กปะป้าจอยกับวด้ทายอีกเพิ่นคัมกันแต่ก็คำมในแล้วนะลุงเนาะคำมในแล้วเอาลองไหมลุงลองไหมมาลองมา มีกําลังเนาะมื้อนี้หึเพิ่นหาก็กินนมกินข้าวอิ่มพ่อเอ้ยหึกินอิ่มแล้วก็นอนฮะมาเอ้พูเอาที่นอนมาปูให้ลูกก่อนนําหลังยังหอาทองเ็ยังเปอาทองมาดูอาทองอันชาวทองชาวคุมอเบิ่งอ้า

ตอนเช้าเฮาอุ้มออกมาแต่ตอนนอนนอนนี่แหลายังไม่ชัวง์โลูกก็หากะตื่นเมื่อกี้นี่เนะาะก<อ><น>ินนอนตื่นบ่กินนมแน่บ่กินนมแน่กินข้าวแน่ป้าจอยป้อนได<ช>้พี่น้องป้อนข้าวซีรียลเนาะ<อ>มือดะบวงบวงเฮาตักกินนะบวงผู้ใหญ่นะกลับไปไประชุมใส่กับน้ำสินะพอเ,เพลินไปว่าเนื

อันเดยยังติดแขนอยู่พ่อติดแขนหน่อยนึงอึ๊บมาเดี๋ยวพอช่วยพอช่วยช่วยลูกแนนอันแขนข้างนั่นเจ็บอันฉีดบ็อกซีนนะคะอึ๊บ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 เต็งแขนปุ๊บอึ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 ๊บทั้งนั้นทำึ้นแล้วปุ๊บเอ้าใช่เอาไปข้างหน้าให้ดูเออ กัะชีนเลยพี่น้องแม่นเป็นตุ่มบางใงหนึ่งเลยเป็นยักษเจ็บจะมาพม่าข่างนี่ยนะสบายปล้ำโหลดโค้งขึ้นเลยเนาะอันสีกระชีมเนาะแม่นโมโมยำสาวโมแมนมาลูกกระจอยขั้นหน่พี่น้องแค่ขั้มได้เนาะเพรแมนพับกระจอยขี้มูเนาะแค่ขั้มได้บางครั้งก็ะจอยบางครั้งก็บ่ได้จอย

ฮึไฮ<ฟ>เฮ้ยฮึพอโกนมอันที่จะซื้นอ,อนี่กล่องนึงเท่าไหร่นะกล่องหน่อยบางห้านก็สามสามแสนหกสิบบางห้านก็สามแสนห้าสิบแล้วแต่แต่กล่องใหญ่นี่จะซื้อเท่าไหรนะ่นะเมื่อกี้นี่ขอลืมนะกล่องใหญ่นี่มันมีสามธงกับล้าน หนึ่งแสนหกสิบพันกิจเพราะว่าไอคิวมันเป็นของไทยเนาะแม่นเมื่อก่อนนะเพิ่นกินนมำมันเอตเตเย็นบ่เอตเตยเ,เตย็นเอเตเเย,นย็นนะทาย่ออกน้องเอ้ยขี้บาบลูกไอคิวเไอเปลี่ยนมาเป็ียนนี่ห่อนี่เลยบไปตอนนั้นกินนั่นตอนนั้นอดให้เพิ่นกินโบไวพี่น้องเลยเนาะชือตอนนั้นสามสามแสนสามแสนสามพันกิจ บาขึ้นึ้นบาทเดียวเนาะึ้นมากเลยวาเลยึ้นเนาะนน่ีน่เหอพหอมกันลูกหมักนอนเลยพอเอ้ยกับบ้านนอนยิ้มห่วจีหอมเนี่ยยิ้มน่ว่าจีหอมเลยอ้อเอาวอ้อเอาว

ผมเพื่อนนี่ตั้งมันมาปงเลยพี่น้องเนาะมันปงเลแบบนี้ทำอะไ้ปงเล็กน้อยเพื่อนมาผาอ้อมกัดมาจอยมา้ใส่ผาอ้อมยังกัดอยู่แนวแนวมันเนาะเปินหอกแนวมันตู้มาว่าเหมือนโอ้ยมาโจูมาบุหายมาหรอกเราบะบได้เบียดเราบะ โดนโดน,ดนอันนั่นมาพ่อเราะอะเข่าเจ้าเลยมันเริ่มล่มแนละ้วเราก็เลยไปได้หายมาเกี่ยวเอาเกี่ยวเข่าเจ้าโาว้าวเลยเราเอาคลิปม,มึงกระเต้นเต้นมาแลยหนึ่งห้องตู้ดูห้องตู้ตู้เอ้ยห้องนั่งเลยไหมตู้เอ้ย เม่ตู nah. อันอันมาว่าวเอาคลิปเห็นเมตูเมึงนาคพิ่หมดจักนะแบบว่ามึงเอาว่านังเอ้ยนังเอ้ยอย่างาั <h> <h ้นเคือสชแล้วมึงก็นังเอ้ยนางเอ้ยวายวจูงมาเล่นแน่น่เล่นแน่น่ไหนล่ะไหนเล่นไหนเล่นไหน มาูเน็ยนะห้องอะไรห้องอะไรค่ะยังเจอว่าจอบังคลิปให้แล้วมึงนะตัวเอยห้องหรือตัวเอเออนลูกเป็นตัไหมไหนอืมนมมาแล้วลลตั <ừ? S 2> วเอยไหมตัวเอยไม่หรอ <m ah> <m ah> <m ah> อ chúng ta thôi ra sao nha yen hai, kểnh chuẩn chắc ạ phụ tù, nọc bung vượt tuyệt vời, yà bắn niệm phụ tù, và yà bắn niệm chiêng lan bắn đi. Mười năm nay, yà nèo, mười chát bọc. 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 Hết hiệu đuki nó bỏng hết thôi thôi hết bay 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 วะอือไมเพหยอกทิว่าเพิ่จิจังอบิด้วยเบิด้อกหพอตั้งหน้าตรงๆนาะคือคืออีพอคักบอคอบอนอง้บอบอันเดียวกันมาจักกันหคือบอคือบอคือบออ้ยบออันเดียวนี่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 นนี่นนี่นี่นี่บอเนีเปี่ยวเลยบอมองไหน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  คิวนี่ก็อันเดียวเลยสามเหลี่ยมคือกันเลยเนี่น or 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 oh, รรยบอกระบบมองไหนมองไหนบอกระลุกพ่อเนาะกระลุกพ่อเนาะมองไหนมองไหนแม่ไหนพ่อบอกนะมองนี่พ่อว่อหนาเย็นเย็นนี่ฮะเออบอกระบบ

ไเบิดเฮนาสาสบายดีเน่นะสาวเอ้ยดยักเปิดช่องมอจานะบอกจะยักเปิดช่องบอเฮ้ยเฮ้ยเนมเน่เฮ้ยยนิ่มแล้วไหมนิ่มแล้วฉ่ถาดตามเด้อบอกบอกบอกนนนาตามช่องนสาวฮเลยชาชิเปิดช่องชะ

ไงรึไน <Hello>. มาสาว <c oughs> ่องะสาวป้าเป็นป้า้อนนี้นอั้อันนี้อันคุณมาฮาเป็ป้าอีลาหาเหรอฮะมาดู <cười> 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 nhanh nè mừng nè mừng mẹ hử? bẹt bò <laughs> nè mừng mẹ bẹt bò mẹ bòi phồm bò mẹ xạ phồm nó bực bẹt mẹ được hả ừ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  เล่นนะมื้อนี้เล่นนะมืมอนี้นะโอ้ยตังเวนเจ้าบ่อยูที่ซื้อนอนนอนตอนนี้ไปตื่นตอนเที่ยงยั้งอารมหนีหมาแล้วจะใช้มือยอยโอ้ยช่น่ะจะไปเซนอ๋อมียังีงเราเครียดเลยนี่ดีใจยั้งดวงนะ

ให้มาดินะให้แล้วดยให้แล้วให้เอาแพมาด้วยเส็จเบิ่งเสร็จแน่นี่ใจยาดิ้นอลายน่อีกหน่อยอีกหน่อยอยากอ๋อแล้วก็อีกหน่อยอยากอยากคอมน้ำลายยืดเมื่ได้แล้วคอมเ่ได้แล้วให้คนยืนแน่บหนึ่งอะไร โอ๊ยฮึมฮึมฮ้ยโอ๊ยไอใจว่าใจว่าคือห้ายนี่นะห้องเก็บเสื้อแสบหูแท้ีใจว่าคือห้องคือห้ายนี่นะว่าโอ้ยมาแล้วคือห้องมันก็เรียกแท่นนี่อื ก,ก็วุน่นๆแรงมกิแรงกหลออออมามาอุบอุมปากนี่อุ้มปักนี่บ่มากพอบ่มากบ่มากอย่าบังครับอย่าบังครับห้นี่กับบ่ต้องหาหลังอย่านี่ โอ้ยพ่อนี่เนาะมาดูเอาใช่ดอกใช่ให่ใช่ได้อยากไปใช่ใช่พิ่นยืนแน่พ่อมันมีแหงอ่าอ่ะอ่าโอเคแล้วบ่ยุ้ย อเอ้ยเอ้าไปขาน่าเอา,า,า,านำ้ำเลยยังมาหาแม่บอไปฮ้องป่าลุงหอมแม่ก็อ๋อตาห้องหลังนเลยอมบอมีหลายห้องหลังยังมานาแม่บอยังมาน้นแาแมา่มบอ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยิอนแม่เนียเยยมงานาแม่ดีอนย่ยมานาแม่โยได้มาแม่บอโอ๊ยมาแมลามากันมากันกันลูกไปกันปกันอย่างๆอนียยังมาหาแม่บอไกันลูกไปกันไปมือแม่กัน เดาจะอยู่ใกล้พอกันนะมเไหดาจังมากกับแม่หรอกมาเดวจังอยู่กับแม่ไหมบึบอึบบึบบึบบกบแม่แกวกันใรเดรไม่ได้หมักเลยพอเยจะไปขย่าเขย่าแน่นัอนนะบึบิึบ mẹ chạy nó đi bớt. Ok nè, nha chị hứa hay luôn. Hay rồi,

หงลูกบ่ยหลูกบ่อืมลูกบอาลูกบ้าิีหหลาหงลูกบเลอมือยนลอีกเลยื่อเลูกเบื่อแอุ้ยอมามแม่อุ้มมาัมามามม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 ม ด <sh ึงผมแม่ว่านั่นว่าซะดึงผมมาได้นี่ๆจ evet� ังดึงผมเลยเด้อเนี่ยๆนี่อะมีชะหัวใหม่แล้วกะคันหัวเนาะเบิ่งๆปล่อยๆอ่าไปจังดึงผมเด้อเดี๋ยวนี่น่ะแม่เป่าผมพัดลมอยู่ว่าบ่ลูกหึจังดึงผมบาดนี้มาจังดึงผมผมสวิชแก้มมันมาน้อยนี่ห้อยพี่แก้มกันให้เบิ่งนี่ๆห้อยมาน้อยนี่เบิ่งลูกพ่อนี่เบิ่งๆๆๆนี่ห้อย อืมอืมอืมมให้ย้อนนี่นะมึงหัวใจนะมึงม่เครืัวสัตว์อนจุกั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 นเนาะโอเคบ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเนาะ ไปบปคบะยปไปไปไปลูกเด้อเนอะไปปดีเด้อประตูประตูเด้อดีเขาเมือคลิปเด้อประตูประตูเด้อเนอะขอบคุณประตูประตู้อนายเด้อเด้อเลือนมให้อีลานเด้อเยเนาะขอบคุณบ่อน่ะนะขอบคุณประตูใช่เลยอ่ะพี่น้องนสำนับมาหนี้กันมาเ้ยเด้อพี่น้องขอบคุณทนที่พี่น้องเอ็กซ์น้ ที่เข้ามาติดตามนะครับสมั้งคลิปลูกสาวขอบครัวเนาะโดยไปแล้วลูกหลานไปแล้ว<ด>สบายดีเอี่น้องเนาะ